องค์นี้จะเป็น เสินหนงนะฮะหรือสิงลงไต่ติเป็นพระหมอยา เป็นผู้ริเริ่มการทำยา ท่านทดลองยาต่างๆ กินยากินนู่นกินนี่กินกินจนร่างกายตัวเองป่วย เออนะครับ แล้วท่านก็รักษาตัวเองได้ด้วยนะ ไม่ใช่กินจนป่วยแล้วรักษาไม่ได้นะ เออนะฮะเพราะฉะนั้นชาวจีนเชื่อว่าท่านคือ เภสัชกรคนแรกของของโลกใช่ที่หนึ่งยีมีนะเพราะฉะนั้นก็อธิษฐานขอพรให้สุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นะ หรือว่าอย่างคุณหมอทำเกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็อธิษฐาน เพราะท่านเป็นเทพอุปถัมภ์ด้านนี้โดยตรง นะครับเงยหน้าขึ้นไปด้านบนนะฮะหน่ำเต้าแชกุงนะหน่ำเต้า อย่างสิ่วแชกุง องค์นี้คือเทพผู้คุมชะตาเกิดอ่านะคุมบัญชีการเกิดคำว่าคุมบัญชีการเกิดคือ คนเราจะมาเกิดเนี่ย คนจีนเชื่อว่าจะต้องผ่านบัญชีของท่านมาเกิด